Ford Motor Company ให้ความสำคัญอย่างมากกับประเทศไทย ในฐานะที่เป็นฐานการผลิตสำคัญของภูมิภาคมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 และวันนี้เป็นโอกาสสำคัญที่ Ford จะประกาศการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 25 ปี นับตั้งแต่วันแรกที่เราได้เริ่มดำเนินธุรกิจในประเทศไทย การลงทุนเพิ่มอีกกว่า 28,000 ล้านบาทในปีนี้ทำให้ Ford มีมูลค่าการลงทุนสะสมในประเทศไทยรวมกว่า 1 แสนล้านบาท ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของ Ford ในการตอกย้ำความมุ่งมั่นและบทบาทของเราในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย ตลอด 25 ปีที่ผ่านมา ด้วยการต่อยอดพัฒนาศักยภาพการผลิตของเราให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการผลิตรถ Ford Ranger Generation ใหม่ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ลูกค้า Ford ทั่วโลกรอคอย
This significant investment helps further bolster Thailand's role as a global export production base for Ford Motor Company. This investment is a key enabler to help us deliver Ford Plus, our company strategy to turn around automotive operations, create must-have products and services, and modernize everywhere. We're embracing technology with the addition of a further 700 state-of-the-art robots in both plants.
พนักงานของเราจะทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ และอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและยกระดับคุณภาพในการผลิต ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าที่มีผลต่อผลิตภัณฑ์ของเรา
การนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่าง ScanBox มาใช้ เป็นการยกระดับให้โรงงานของเรามีความทันสมัยยิ่งขึ้น เพราะเทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจวัดชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์ได้อย่างแม่นยำ เพื่อให้เราสามารถควบคุมคุณภาพในการผลิตได้ดียิ่งขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่เรานำเอาเทคโนโลยี ScanBox มาใช้ในประเทศไทย เทคโนโลยีนี้จะสแกนพื้นผิวอย่างละเอียดทุกจุด เพื่อให้มั่นใจว่าทุกชิ้นส่วนของตัวถังมีการตรวจวัดขนาดอย่างถูกต้อง หากมีจุดไหนที่ต้องปรับ เราจะทราบได้ทันที เพื่อความมั่นใจในคุณภาพการผลิตทุกขั้นตอนครับ
เราได้เพิ่มศักยภาพในการผลิตที่โรงงาน FTM ให้เป็นแบบ multi-variant ทำให้เราสามารถสลับการผลิตตัวถังรถกระบะได้หลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียว กระบะตอนครึ่ง หรือแบบ 4 ประตูในรายการผลิตเดียวกัน ซึ่งเทคโนโลยีนี้ช่วยให้เราสามารถปรับเปลี่ยนตารางการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าได้อย่างเหมาะสม ช่วยลดระยะเวลาในการรอรับรถรุ่นที่ลูกค้าสั่งได้
This investment will be a key enabler to help us deliver world-class quality vehicles that our customers will love. We are proud that our investment also helps create up to 1,200 new jobs, increasing our total local workforce to 9,000 employees, and also create new jobs indirectly with our suppliers. We continue to invest in developing our people by providing learning and growth opportunities and enhancing skills with on-job training and well-being support. We are also proud to provide opportunities for our local supply chain partners. We've invested over 400 million in the supply chain network to localize and enhance the quality of vehicle parts and create incremental job opportunities within the supplier network. Importantly, and fundamental to our company values, as a leading automotive manufacturer, we want to lead the way in reducing the impact on our environment. Our plants in Thailand are making significant efforts to support environmentally friendly initiatives, including using renewable energy, reducing CO2 emissions, and practicing zero waste to landfill. We continue to be committed to this goal with a focus on long-term sustainability and actively participating in numerous community projects to help build a better world.
เราภูมิใจที่ฟอร์ดได้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมาตลอด 25 ปี และในอีก 25 ปีข้างหน้าต่อจากนี้ เรายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าที่รักและไว้วางใจในแบรนด์ฟอร์ด ฟอร์ดมีจุดเด่นในการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ให้กับวงการยานยนต์ทุกครั้งที่เรานำเสนอรถรุ่นใหม่ให้แก่ผู้บริโภค ซึ่งรวมถึงรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของเราที่ทุกคนตั้งตารอ Ford Ranger เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ Ford และเราเชื่อมั่นว่ารถ Ford Ranger Generation ใหม่ที่ผลิตโดยฝีมือคนไทยจะสร้างความตื่นเต้นให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยได้มากยิ่งกว่าทุกครั้ง ในการพัฒนา Ford Ranger Generation ใหม่ เราให้ความสำคัญมากในการศึกษาความต้องการของลูกค้า เพราะเราตั้งใจให้รถรุ่นนี้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้ง รถคันนี้จะช่วยเสริมความแกร่งให้กับลูกค้า Ford ในทุกด้านของการใช้ชีวิต และจะเป็นสุดยอดรถกระบะที่คนทั่วโลกเชื่อมั่นว่าจะไปได้ไกลกว่าทุกขีดจำกัด การลงทุนในวันนี้ของฟอร์ดจะเป็นอีกก้าวสำคัญของเราในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ซึ่งเราทุกคนที่ฟอร์ดตื่นเต้นมากกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอนาคต และเราก็ภูมิใจที่จะได้เป็นส่วนสำคัญในการร่วมขับเคลื่อนอนาคตของประเทศไทยต่อไป